สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดภาพล่าสุดหนุ่มกรรชัยหลังจากติดตามเรื่องแตงโมกลายเป็นประเด็นที่ทำเอาผู้ชมรายการโหนกระแสอึ้งไปตามๆกันเมื่อวันนี้นางพนิดาศิริยุทธโยธินคุณแม่ของแตงโมนิดามาร่วมพูดคุยในรายการเรื่องประเด็นการจากไปของลูกสาวซึ่งในรายการหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยพิธีกรของรายการได้ถามคุณแม่ถึงประเด็นกลุ่มเพื่อนๆของแตงโมซึ่งก่อนหน้านี้แม่เคยเปิดเผยว่าไม่พอใจฮิปโปเพื่อนของแตงโมเรื่องประเด็นเกี่ยวกับประกันภัยของแตงโมมอบผลประโยชน์ให้กับลูกสาวของกระติกซึ่งแตงโมรักและดูแลเป็นลูกบุญธรรมส่วนแอนนาไปให้ข่าวเกี่ยวกับแตงโมโดยไม่ปรึกษาคุณแม่ก่อนโดยเฉพาะเรื่องพิธีของแตงโมที่คุณแม่ได้วางแผนร่วมกับบทไปเรียบร้อยเตรียมตัวจัดงานไว้หมดแต่เขากลับไปให้ข่าวว่าจะเปลี่ยนที่จัดงานทั้งที่ไม่ได้ปรึกษาคุณแม่เลยคุณแม่ขอบคุณที่แนะนำเรื่องเปลี่ยนสถานที่แต่งานที่คุยไปแล้วก็ได้ท่านธงชัยผู้ใหญ่ในโบสถ์ท่านคุยและเตรียมทุกอย่างไปเรียบร้อยแล้วแต่คุณไปให้ข่าวว่าจะมาเปลี่ยนแบบนี้ไม่ใช่แล้วมันข้ามขั้นตอนแล้วจะมาให้เหตุผลว่าเปลี่ยนแล้วคุณแม่จะได้เงินก้อนคุณแม่ไม่ได้สนใจตรงนี้แค่อยากให้งานมันสมศักดิ์ศรีของน้องแตงโมเพราะฉะนั้นจะพูดอะไรจะทำอะไรมาปรึกษาคุณแม่ก่อนคุณแม่กล่าวทั้งนี้ได้มีชาวทวิตเตอร์รายหนึ่งออกมาเคลื่อนไหวที่ช่วงหนึ่งของรายการหนุ่มกรรชัยได้เปิดหน้าให้ชมว่าตั้งแต่ติดตามข่าวน้องแตงโมมาเป็นยังไงโดยได้ระบุข้อความว่าสภาพกูตอนนี้หลังจากที่ติดตามเรื่อง แฮชแท็ก แตงโมตกเรือเป็นระยะเวลาแปดวันที่ผ่านมาเท่ากับใต้ตาของ แฮชแท็ก หนุ่มกรรชัยเลยค่ะจะว่าคนไทยทุกคนและชาวทวิตเป็นแบบนั้น แฮชแท็ก ข่าวใส่ไข่ แอสไซหนุ่ม underscore กรรชัย แฮชแท็ก มีแม่เมื่อพร้อม แฮชแท็ก โหนกระแสท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ